สวัสดีค่ะอยู่กับเกมยิงปลา ฟิชชิ่งวอล นะคะทุกคนค่ะวันนี้พกทุนมาที่ หนึ่งพันสามร้อย นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะขยับ bet กันเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะไปที่ bet เจ็ดเลยจ้ะ โอ้โหฉลามหัวค้อนมาสามร้อย
หยุดนะ
เกมยิงปลา ฟิชชิ่งวอล นะทุกคนค่ะอยู่ค่าย spade นะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยอ่ะขอลูกศรอีกหนึ่งตัวได้คูณเจ็ดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบไปค่ะ มาบวกขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย ทุกคนวันนี้กำไรเราจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมาปักเป้ามา
เข้าเข้าเป้า
ขอช่ำๆหน่อยวันนี้ วันนี้หวยออกทุกคนเราจะถูกหวยกันไหมเนี่ยวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะคะเผลอแป๊บๆก็จะสงกรานต์และปีใหม่ไทยเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่
หยุดนะ
bet สิบนะคะ หาเงินกลับบ้านปีใหม่กันทุกคน ใครที่ทำโอก็ ขยันเนาะแต่ขอกลับบ้านดีกว่าทุกคนค่ะช่วงปีใหม่เทศกาลไทยเรา
อายุเพอปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เอามากระสุนฟรีมาค่ะ พายุไฟมาสามสิบกระสุนทุกคน โอ้โหไม่มีตัวใหญ่ให้ยิงเลย ยิงอะไรล่ะทีนี้สู มา
โอ้ไม่นะ
เออ ได้มาหนึ่งร้อยอยู่ <coughs> อ่ะเปลี่ยนด่านจ้า โอ้มันตัวใหญ่มันยังไม่ออกมาอ่ะยิงตัวเล็กไปก่อนก็ได้ค่ะ โอ้โหพายุไฟได้มาห้าร้อยเก้าสิบทุกคนกระสุนฟรีมาขึ้นมา สองพันหนึ่ง ยังอยู่ที่เบสสิบเหมือนเดิมนะคะ โอ้โหกุ้งกล้ามแดงปลาหมึกมา อันนี้เขาเรียกว่าหมึกอะไรนะหมึกทาโกะ
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
เขาเรียกหมึกทาโกะไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราเรียกหมึกทาโกะค่ะ
โอ้ไม่นะ
โอ้โหพันเก้า
โอ้ไม่นะไม่นะ
อ๋อ เออตัวละร้อยยี่เลยอะ
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
ใครที่ทุนน้อยทุกคนสามารถเล่นที่ห้อง Expert นะคะตอนนี้อยู่ที่ห้อง Expert นะคะทุกคน bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเออเล่นห้องนี้ก็ได้นะคะไป bet ยี่อุ้ยไม่เอาไม่เอา bet สิบก่อน bet สิบก่อนว่าจะเล่น bet ยี่ไว้ยิงมังกร
หยุดนะ
ไป bet สิบก่อนละกันมังกรมา มังกรลาดบุรีไม่แตกจะเจอมังกรอ่างทอง โอ้โหไม่ไล่
เข้าเข้า
เอาโหได้ฉลามหัวค้อนมาแทนสามร้อยสามสิบ
เข้าเข้าเป้า
เอาหัวค้อนสีทองมาอีกห้าร้อยทุกคนโอ้โหมังกรเอ้ยเห็ดขี่ลายแท้ อุ้ยเหลือพันสี่แกมาราชามังกรไม่ได้ อืมปักเป้าโอ้โหเหลือหลักร้อยทุกคน
ยอดไปเลย โอ้ย
โอ้โหฉลามหัวค้อน โอ้โหปักเป้ามาฉลามสีชมพูเอ้า
หยุดนะ
อะไรครับเนี่ยทำอะไรลงไปวะเนี่ยมามังกรมา ขอมังกรเถอะโอ้โห มังกรมา
โอ้ไม่นะ
มังกรเอาสวยงามค่ะแต่มังกรเท่าไหร่เราจะเอากำไรแค่นั้นพอทุกคนไม่ไหวแล้วเหมือนจะไม่รอดยังไงก็ไม่รู้เอาพันสองค่ะทุกคนค่ะพันสองห้าสิบสองรอบเป็นสองพันห้าเอาสวยงาม เอาขออีกนิดนึงละกัน ขออีกนิดนึงละกัน นี่แหละคนโลภมากทุกคน เอาดีนะไปต่อทุกคนค่ะดีที่เราไปต่อมามังกรรอบนี้กำไรหยุดแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามทุกคนค่ะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะเกมยิงปลา ฟิชชิ่งวอล มาวันนี้บวกขึ้นมา สี่พันแปดร้อย นะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายจ้า